สวัสดีครับ ผมนาย ศากย ศากยโรจน์ เลขที่17มาจากวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราช วันนี้จะมาพรีเซนต์เรื่องการลบเลขฐาน8ครับ หลักการของการลบเลขฐาน8เรียงตัวตั้งและตัวลบให้ตรงหลัก ลบจากหลักขวาสุดไปหลักซ้ายสุด ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบในหลักนั้น ต้องยืม8จากหลักซ้าย เมื่อยืม8ในฐาน8หมายถึง เพิ่ม8ให้ตัวตั้งหลักนั้น หลังจากลบเสร็จให้นำมาบวกกับตัวตั้งเก่า เขียนผลลัพธ์ทีละหลัก ตัวอย่างการลบเลขฐาน8 6ลบ3เหลือ3 5ลบ1เหลือ4 1ลบ2ลบไม่ได้ ยืม2 2เหลือ1 1กลายเป็น8 8ลบ2เหลือ6บวก1กลายเป็น7 1ลบ4ลบไม่ได้ ยืมหลักหน้า3เหลือ2 1กลายเป็น8 8ลบ4เหลือ4บวก1กลายเป็น5 2ลบ5ลบไม่ได้ ยืมหลักหน้า4เหลือ3 2กลายเป็น8 8ลบ5เหลือ3บวก2กลายเป็น5เหลือนี้เหลือ3ชัดลงมา จะได้คำตอบ 4 3 2 1 5 6ฐาน8ลบ5 4 2 1 3ฐาน8จะได้เท่ากับ3 5 5 7 3 7ขออภัยครับ3 5 5 7 4 3ฐาน8ขอบคุณครับ